สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา มาดูกันลองอ่านใจเขานะคะว่า เออเขาคิดหรือว่า รู้สึก ยังไง เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา ดูซิว่าเขาจะเดาเดาใจคุณถูกไหมนะคะ เขารู้หรือเปล่าว่าคุณชอบเขา รู้หรือเปล่าว่าคุณสนใจเขา ดูซิ เขาเข้าใจคุณไหม เขารู้สึก เขารู้สึกยังไง เอ่ย เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไง หัวข้องง อ่ะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา โอ้โห The Sun มาใบแรกก็ The Sun เลย ไม่ค่อยจะหลงตัวเองเลยเนาะ หรือว่าคุณแสดงออกชัดเจน อือหือ <laughs> อะไรจะขนาดนั้น The World แสดงว่าผู้ชม คุณผู้ชมทั้งหลายที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณน่าจะเป็นคนที่แสดงออกชัดเจน ชอบก็คือพุ่งเลยใช่ไหมคะ แสดงออกให้รู้หรือว่าพูดไปเลยตรงๆ ชอบนะ สนใจนะ จีบได้เปล่าอะไรแบบนี้ อืม Six of Pentacles บางคนในที่นี้เป็นสายเปย์ด้วยนะ Nine of Cups ความหลงตัวเองเบอร์นี้ คืออะไร ทำไมคุณไม่เก็บอาการเลยอ่ะ โอ้โห สิบเหรียญ <laughs> Nine of Cups คุณไม่เก็บอาการเลยเหรอ ฮะ แต่ละคน โอ้โห คือ <laughs> จริงๆ ถ้าหัวข้อนี้เป็นแบบเขารู้สึกยังไงกับเราเนี่ยมันจะฟินมากเลยนะ เอาจริงๆ มันจะฟินมากๆเลย แต่อันนี้คือ อย่าลืมหัวข้อเรานะคะ หัวข้อเราคือเขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา แล้วนี่คือสิ่งที่เขาคิดว่าคุณรู้สึกกับเขา อือหือ เก้าเหรียญ เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา คือถ้าคนคนนี้ไม่เป็นคนที่หลงตัวเองมากๆ หลงตัวเองแบบเบอร์แรงมาก ก็จะต้องเป็นคุณที่ ที่คลั่งรักจนเขา จนเขาสังเกตได้อะ แสดงออกชัดเจน ทำให้เขารู้ว่าคุณรักคุณหลงเขาขนาดไหน เขาถึงได้ คิดว่าคุณชอบเขามากขนาดนี้ ไม่ใช่แค่ชอบอะ เขาคิดว่าคุณรักเขาเลย รักแบบจริงจัง อยากแต่งงาน อยากอยู่กิน อยากสร้างครอบครัว อยากดูแล คุณแบบ คิดว่าเขาเป็นโลกทั้งใบ เป็นความสดใส เป็นแสงสว่างในชีวิต เป็นความรัก คือแบบรักแบบไม่มีเงื่อนไข unconditional love รักแบบรักมาก หลงมาก แบบถูกสเปคทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ คือมันไม่ใช่แค่แบบรักชอบแบบ โดนใจอยากจีบอะไรแค่นี้นะ แต่คุณเห็นไหม สิบเหรียญน่ะ The Sun The World สิบเหรียญ Lover นี่ขาดแค่สิบถ้วยเนาะ เก้าถ้วยก็มา เก้าเหรียญอะ คือแบบ ประมาณว่าคุณชอบเขามากๆ ชอบแบบถูกอกถูกใจ ชอบแบบคนนี้แหละใช่เลย โดนใจ แล้วคุณก็แสดงออกให้เขาเห็น อย่างที่บอกบางคนเป็นสายเปย์ เปย์ในที่นี้อาจจะแบบเปย์ทั้งเรื่องเงินทอง ซื้อของให้เขา หรือว่า เอ่อ ช่วยเหลือเรื่องการเงินอะไรก็ได้นะคะ บางคนก็ไม่ได้เปย์เป็นเงิน ไม่ได้เปย์เป็นสิ่งของ บางคนเปย์ให้ด้วยความรัก ความรู้สึกดีๆ ดูแลช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่าง คือแบบ ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาหรือมีอะไรเงี้ย คุณพุ่งเข้าไปช่วยเขาเลยอ่ะ คุณจะแบบไม่ต้องขอร้อง คุณเข้าไปเลย คุณเข้าไปดูแล คุณแบบช่วยเหลือเขาทุกอย่าง หรือว่าบางทีเวลาคุณไปไหนมาไหน คุณเห็นอะไรแบบ คุณก็นึกถึงเขา คุณก็ซื้อมาฝากเขาอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็จะเป็นห่วงเป็นใยเขา คอยถามเขาว่าเป็นยังไง สบายดีไหม เครียดอะไรหรือเปล่า มีปัญหาอะไรไหม จะเป็นลักษณะเนี้ย แล้วเขาก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของคุณว่าคุณเนี่ย โคตรรักเขาเลย อืม ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็น เอ่อ การอ่านไพ่แบบ general reading เผื่อบางคนจะบอกว่าไม่จริง ไม่ได้แสดงออกอย่างนั้นสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แบบเราไม่ได้คลั่งรักขนาดนั้นนะ อ่ะ ก็เข้าใจนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่ทุกคน มันอาจจะตรงบ้างเป็นบางส่วน หรืออาจจะแบบ ไม่ตรงเลยก็ได้ ก็เป็น general reading อาจจะไปตรงกับบางคน หรือไม่ตรงกับใครเลยก็มีนะคะ อ่ะ แต่อันนี้คือผู้อ่านก็อ่านตามหน้าไพ่เนาะ นี่คือความรู้สึกที่เขา ที่เขาคิดว่าคุณรู้สึกกับเขาอะ เขาคิดว่ายังไงเขาก็มาเหนือ เขามาเหนือคนอื่นอะ ยังไงก็ไม่ผิดโผ ยังไงคุณก็ชอบเขา รักเขา หลงเขา คือเขาเป็น The Sun ในใจคุณ เป็น The World ด้วย เป็นโลกทั้งใบ เป็นแบบ เป็นความสุข เป็นความ อิ่มเอมใจ เป็นคนรัก เป็นคู่ที่คุณแบบ รอคอย เป็นคนที่คุณอยาก อยู่กินด้วยอะ อยากลงหลักปักฐาน อยากแบบว่าสร้างครอบครัว อยากแบบจริงจัง จริงใจ เป็นคนสุดท้ายของชีวิตอะไรแบบเนี้ย ดูสิ แล้วยังไงอีก เขาคิดว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขา Past life relationship คุณเคยไปบอกเขาหรือเปล่าว่า คุณรู้สึกเหมือนเขาเป็นเนื้อคู่ หรือ หรือว่าแบบ บางคนอาจจะเคยไปบอกเขาว่า ฉันรู้สึกเหมือนแบบเคยเจอเธอมาก่อน รู้สึกผูกพันกับเธอจังเลย express your love คุณแสดงความรักให้เขาเห็นชัดเจนมากๆ อะไรอะ <laughs> Romance feeling คือทุกใบที่ออกมา มันชัดเจนมากๆว่าเขาคิดว่าคุณรักเขามากๆ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่า คุณผู้ชมทั้งหลายที่มาชมคลิปนี้ คุณคงจะเป็นคนที่ คลั่งรัก หรือว่าแสดงออกทางด้านความรักแบบชัดเจน ทำให้เขาเห็น ทำให้เขารู้ หรือบางคนไม่ได้แค่การกระทำ แต่บางคนพูดด้วย แสดงออกทั้งการกระทำและคำพูด เขาถึงได้รู้ใจคุณขนาดนี้ ถึงได้รู้ว่าคุณ คิดกับเขามากขนาดนี้ หรือถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ได้แสดงออกอะไรเลย ก็แสดงว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนที่แบบโคตรจะหลงตัวเองเลยอะ คือเขาต้องแบบมั่นหน้ามั่นโหนกมากๆอะ แบบ ฉันนี่แหละ ยังไงเขาก็ต้องรักฉัน อะไรแบบเนี้ย เพราะฉันมีดี เพราะฉันเลิศ ยังไงเขาก็ต้องรักฉันคนเดียว เขาไม่มีทางไปมองคนอื่นได้หรอก เพราะฉันดีขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาจะต้องเป็นคนประมาณนี้เลยอะ ถ้าคุณไม่ได้แสดงออกอะไรอะนะ อ่ะทีนี้ แล้วเขาอะ จริงๆมันไม่ได้อยู่ในหัวข้อนี้ แต่ในเมื่อเขาอ่ะ ก็มองว่าคุณ รักเขาขนาดนี้ เขารู้สึกว่าเขาคิดว่าคุณรู้สึกกับเขาแบบนี้ แล้วเขาล่ะ ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ แถมแถมให้นิดนึง อันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ โอ้โห Ten of Pentacles ก็ไม่ได้แตกต่างมาก เขาก็จริงจังกับคุณอยู่เหมือนกัน ก็ดีนะคะ ดี เอ้า Six of Pentacles ไพ่ก็ออกมาเหมือนกัน เขาเองก็รู้สึก จริงจัง จริงใจ อยากดูแลคุณ อยากตอบแทนคุณ อยากตอบแทนความดีที่คุณแบบมีให้เขา อุ้ย เขาจริงจังแล้วเนี่ย แบบ เออ คิดจะแต่งงงแต่งงานกับคุณอยู่เหมือนกัน เพราะเขาก็คิดว่าคุณอยากแต่งกับเขา เขาก็อยากแต่งกับคุณ เขาจริงจัง เขาอยากเปิดตัว เขาอยากแบบ เขามี passion กับคุณ เขามี passion กับคุณนะคะ เขาอยากได้คุณ เขารู้สึกว่า อ้าว The Lover เขารู้สึกว่าคุณเป็นเนื้อคู่ของเขา เป็นคนที่ เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่ เอ่อ รอคอย เป็นคนที่ถูกอกถูกใจ อยากจะแบบว่า อยู่กินด้วย อืม อยากมอบความรักให้ เอาเป็นว่าก็ดีแล้วล่ะ ไม่น้อยหน้ากันนะคะ คือเขาก็รู้สึกว่าคุณรักเขา และเขาเองก็ โอ้โห ปิดท้ายด้วย Magician เขาก็รักคุณมากเหมือนกัน เฮ้ย คลิปนี้ดีอะ Energy ดี ทั้งแบบความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ แล้วก็ที่เขาคิดว่าคุณมีต่อเขา เขาคิดไปเองไหมไม่รู้อะ แต่ว่าเขา เขาดีนะ ความรู้สึกที่เขามีให้คุณอะ เขารักคุณนะ เขาชอบคุณมากๆ เขาจริงจังด้วยนะ ไม่ได้แบบว่าเล่นๆ เออ จริงจังจริงใจนะคะ แบบว่าอยากสร้างครอบครัวด้วย อยาก อยากคบหาแบบจริงจัง อยากเปิดเผยอะ มีทั้งความรักแล้วก็ความหลง มี passion นะคะ อืม ดีมากๆ โอเค คลิปนี้ก็ขอให้เป็นของทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูเพราะมันดีมากๆ พลังงานดีมากๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ